สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มิน พีชญาบริจาค หนึ่งจุดห้า ล้าน ซื้อห้องความดันบวก มอบ แปด โรงพยาบาล ตรวจโควิดให้ประชาชน ยกตำแหน่งนางเอกใจบุญให้ไปเลยสำหรับนางเอกหน้าหวาน มิน พีชญาวัฒนามนตรี ที่ควักกระเป๋าจัดหาซื้อห้องความดันบวกจำนวน เก้า เครื่อง รวมมูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท มอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิด รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงทางภาคอีสาน รวม แปด โรงพยาบาลได้แก่ โรงพยาบาลบ้านไผ่ โรงพยาบาลพล โรงพยาบาลแวงน้อย โรงพยาบาลน้ำพอง และโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวนจังหวัดขอนแก่น รวมถึงโรงพยาบาลบรบือจังหวัดมหาสารคาม โรงพยาบาลศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี และโรงพยาบาลห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ในการป้องกันการติดเชื้อ ในขณะทำการคัดกรอง และตรวจวินิจฉัยให้กับประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง และผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจ ที่มีจำนวนมากในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดหนักของโรคระบาดโควิด โดยมีคุณพ่อสุพัฒน์และคุณแม่กาญจนาเป็นตัวแทนครอบครัว ส่งมอบอุปกรณ์ดังกล่าวให้บุคลากรทางการแพทย์ในแต่ละโรงพยาบาล โดยสาวมินกล่าวว่าในครั้งนี้มินตั้งใจที่จะจัดหาซื้อตู้ความดันบวก เพื่อมอบให้กับทางโรงพยาบาล เพราะเราดูข่าวทุกวันก็จะทราบว่าในตอนนี้มีผู้ป่วยโควิด รวมถึงผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงของโรคระบาดโควิด เพิ่มขึ้นจำนวนมากในทุกวัน เราก็คุยกับทางครอบครัวที่อยู่จังหวัดขอนแก่นและคุณพ่อคุณแม่ ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณหมอ และได้สอบถามถึงความต้องการ ตู้ความดันบวกที่เอาไว้ตรวจคัดกรองโรคให้กับประชาชน เราจึงจัดหาและนำมาบริจาคตรงนี้ค่ะ เอาจริงๆตอนแรกมินก็ตั้งใจที่อยากจะลงไปมอบด้วยตนเอง เพราะเราอยากจะพูดคุยกับบุคลากรทางการแพทย์ มินอยากรู้ว่าเขายังขาดอะไร และเราสามารถช่วยเหลือในจุดไหนได้บ้าง รวมถึงอยากไปให้กำลังใจคุณหมอและพี่ๆพยาบาล แต่ด้วยสถานการณ์โรคระบาดตอนนี้มันยังรุนแรง รวมถึงตัวเราเองก็ยังไม่สามารถเดินทางออกต่างจังหวัดได้ในช่วงนี้ แต่ไม่เป็นปัญหาค่ะ เพราะคุณพ่อคุณแม่ของมินที่อยู่ขอนแก่น ท่านเป็นตัวแทนครอบครัวเรา เดินทางไปมอบอุปกรณ์ดังกล่าวให้กับทางโรงพยาบาลต่างๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นมินมีโปรเจกต์ช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอด ถ้ามีโอกาสเราก็ทำค่ะ คือไม่ว่าใครชวน หรือเราเห็นใครได้รับความเดือดร้อน ก็พยายามช่วยเหลือ หรือโอนเงินไปให้สมทบทุนในโครงการต่างๆตลอด อย่างล่าสุดมินก็ลงครัวทำข้าวกล่องไปมอบให้กับพี่ๆน้องๆ ที่แคมป์คนงานในกรุงเทพ ซึ่งโปรเจกต์ตรงนั้นมินก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่อง และจะทำไปตลอดทั้งเดือน หรืออาจจะยาวไปเรื่อยๆค่ะ คือมันก็เหมือนอย่างที่มินเคยพูดมาตลอดว่าทุกครั้งที่เรามีโอกาส ก็อยากช่วยเหลือสังคมค่ะ เพราะเราอยู่ในวงการบันเทิงมา สิบสอง ปี เราได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนทุกคนมาตลอด เราได้รับโอกาสมากมายหลายอย่าง จนทำให้เรามีทุกอย่างในวันนี้ และถ้าเรามีโอกาสช่วยเหลืออะไรได้ เราก็อยากตอบแทนสิ่งดีๆ คืนกลับสู่สังคมบ้าง อีกอย่างอยากเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ คุณทุกคนคือนักรบชุดเก่าที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ช่วยเหลือประเทศไทยให้ผ่านวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ รวมถึงอยากเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคน ให้ดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรง สวมใส่หน้ากากอนามัย และล้างมือบ่อยๆ เพราะถ้าพวกเราการ์ดไม่ตก เราทุกคนก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนเดิมเร็วๆค่ะ มินกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ